ถ้าเสิร์ฟแล้วข้ามไหมครับ
ถ้าเสิร์ฟได้สองถ้านี่เสิร์ฟได้คนเดียวได้แหลกครับ
เอาเรียก ทางนี้ก็เสิร์ฟข้ามเลยไม่ใช่เหรอ ฝั่งนี้เสิร์ฟคนเดียวข้ามคนเดียวไม่ใช่
ผมกับพี่ลิน ใครจะเตะผมกับพี่ลิน ยอมเลย ยอมเลยจ้า โอ้โหปล่อยบ่ใสเลย สูสีบ่ใสเลย คนกับขามดีเลย คนกับขามดีเด้ แม่ลูกเสิร์ฟเสียท็อปดีนะ ลูกสอบลูกเสิร์ฟเสียท็อปดีนะทำทีไม่ต้องเปิดดีนะ
เสิร์ฟฟรีบ่
เสิร์ฟฟรีครับไล่ซ้ายเหนียว ไม่ไล่ซ้ายนี่ถ้าเปิดได้เนี่ยอยู่นะ
แต่ว่าเสิร์ฟเตะ
ถ้าเปิดไม่ได้ คิดไม่คิด
แค่นี้
น่าคิด
กันหนา
เอ๊ะไอ้
ชิงเสิร์ฟชิงเสิร์ฟเสร็จแล้ว
ถ้ามาดูไลฟ์สดให้พี่นะ แป๊บนึงเด้อ อาจจะยังไปทางคุณ
FC อาจารย์ใหม่ครับครับผมนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ลูกแรกนะครับแต้มแรกนะครับเป็นของฝั่งเสียท็อปกับเบลนะครับ คู่นี้นะครับชิงกัน20,000นะครับเตะราคาจริงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นอกท่วมนะครับคู่นี้นะครับแต่ยังเงียบอยู่นะครับ ก็รอจังหวะอยู่นะครับ1-0ครับ มาดู โอ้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 ยโอ้ยตายตาย
อย่าเพิ่งไง
นะครับก็ต้องขออภัย สะดุดนิดหน่อย0-1ครับ หมอลำไม่เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทั้งสองเพจครับ ยกเข้าไปอย่าง นี้โอ้โห หมอลำใหม่นะครับโดดกระทืบนะครับไม่ข้ามนะ ไม่โดนนะครับแต่ว่าเปลี่ยนส่งนะ ก็ต้องขออภัยนะครับก็ชมภาพไปกัน0-1ครับ1เท่ากันครับ
ได้ ว่าผมไปลงกันนั่นสิ
เป็นมวย
คุณจะว่าข่อยเบิ่งดีเลย นั่นมันก่อนประสบการณ์ ตัวจงดีกับทางแกง ที่ยังจะส่งให้บักขมิ้นเห็นว่า
เตะเบาๆเข้าโรงพยาบาล
ไม่เป็นไรครับ จานไม่ เช็คอุปกรณ์สนามด้วยเวลาเขาเตะโดน
ตี2-1เพิ่นว่าเยอะ
2-1
2-1ได้บ่ครับ
ผมกับ
ฟังเลยผมมันไม่
เอ้า ก็จะเดียวกับเสียเม่นอยู่นะก็ซ้อมไปดี เอาซ้อมให้มือละร้อยก็ได้นะ
เตะเฉย เตะเปียมาเตะไปงั้นแหละ คู่เมื่อกี้ได้ไหมพี่ผมกับน้องคนที่คู่กับผม ได้ไหมพี่ คู่แล้วคู่ที่เตะไปเมื่อกี้แหละ ผมไม่ใช่ผมกับน้องเขาเนี่ยผมเตะคู่ผม
1-2ครับ มาชมเสี่ยท็อปจะเสิร์ฟนะครับ <coughs> เปิดหนึ่ง ขี้เกียจยกสวยลูกนี้หมอลำใหม่โอ้โหเตะหายครับแบบนี้นะครับ แน่2-1ครับมาดูหมอลำใหม่จะเสิร์ฟนะครับ โยนหลังไปเอาเสียท็อปเปิดหนึ่งสะดุดนิดหน่อยยกขึ้นมาอย่างนี้เอาหยอดแม่เกือบโดนเกี่ยวนะครับฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ เพจตะกร้อของแอดมิลีชาร์ปนะครับก็ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เสียท็อปเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ คือ มาดูกันต่อนะครับ2-1ครับ มาดู หมอลำไม่เสิร์ฟเสิร์ฟประคองข้ามไปเฉยๆอย่างนี้ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เจ้าเบลนะครับ เบลเตะหายครับ
จำอะไรเกม
1-2 1-2ครับ เสียท็อปเสิร์ฟมาพี่เกียรติเปิดหนึ่งยกเข้าไปสวยๆอย่างนี้ โอ้โหไม่พลาดนะครับ
คือมันมั่นใจ พี่หมออ่ะตัวยกอาชีพ
2-1ครับ มาดูหมอลำใหม่จะเสิร์ฟลูกนี้ โอ้โห ตัดไปทางซ้าย เอาเปิดปิ้นนิดนึง เอา
แต้ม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 
ล้นมานะครับต้องทำโทษหรือเปล่า หมอลำใหม่ 1-2 ลากเตะเองลูกนี้เป็นแต้มนะครับ 3-1ครับ ลูกนี้นะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ เริ่มกลัวแล้ว
เริ่มนี่
เนี่ยเจ้ากับผม
อะไร
แปรหมดแปรแรกด้วย เปิดปิ้นนิดนึงนะครับ ลูกนี้โอ้โห เตะยัดหมอปลาเลยเตะยัดพี่เกียรติเลยนะครับ ได้ลูกเดียวก็เอาดีครับ เตะอันเลยเนาะ นะครับมาชมกันต่อครับ 1-3ครับ เสียท็อปเสิร์ฟมาทางพี่เกียรตินะครับสะดุดนิดหน่อยแต่ยังกลับไปได้นะครับ
ป้าโยกตะกร้อ
ลูกนี้โอ้โห
ป้าโยกตะกร้อ
หมอลำใหม่เตะหายครับ
ลูกแรกพอดีปานไหนเด้ลูกสองเขาจุดเลย
ลดเรดาร์ลงหรือเปล่า ลดเรดาร์ลงด้านนึง เอาเท่านี้แหละเพราะว่า 3-1โอ้โหตัดไปทางเจ้าเบล เปิดอย่างนี้ยกอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
เอา
ถือว่าสุดยอดนะครับ
เสียอามออกมาคือคักขึ้นเนี่ยแท้
โยกหน่อยถ้าเสิร์ฟโยกนะถ้าเสิร์ฟโยกเป็น ไม่ต้องเสิร์ฟหน้าดีกว่า
เอร่อยด้วยนะ
1-3ครับ หมอปลาปิ้นนะครับลูกนี้นะครับ หลุดจนได้นะครับลูกนี้ <laughs> เบียร์สอนวิชาหน่อย2-3ครับ หมอลำไม่เปิดดีโอ้โหยกสวยมากโอ้โหเรียบร้อยนะครับ 3-2ครับ
พี่อยู่เดี๋ยว
2-3ครับ
เปิดร้าน เบิ้งกันทีก็ยังปิดร้านเขาเปิดร้าน
ยกไปเรื่อยๆยกซ้ายขวา อย่าเสิร์ฟจุดเดียว อย่าเสิร์ฟจุดเดียว ตัดซ้ายตัดขวา ไม่ต้องเสิร์ฟจุดเดียว
ไม่ได้นะครับผมเห็นจะบอกไปแล้ว
2-3ครับ เสียท็อปจะเสิร์ฟ ลูกนี้โอ้โหตัดมาเรียบร้อยเลยนะครับ
เสิร์ฟฟรีไหม มันเป็นพี่หมอ
เสิร์ฟฟรีนี่แหละครับเสิร์ฟฟรีทำลายจังหวะเอาโยกซ้ายโยกขวา ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องเร่ง
นิดเดียวนิดเดียว
ออกครับ
นี้กูบอกว่าได้ทาน ไปเลย
<laughs>
เออมีเสียงสั่นไหม
นี่แหละโยกเอา ถ้าเสิร์ฟตัดหน้าขวาเป็นยิ่งดี ค่อยๆไปครับ เสิร์ฟลงเท้าให้ได้4-3
ดู
ของแรงของแรง
ถูกแล้วเราเล่นลูกตัว นี่
โอ้โห
ครับ
โอ้ตีไหม
โอ้ แต่ก็ออกเยอะ
แต่ก็ออกเป็นศอก
ออกโคตรเยอะเลย เอา
เอาไม่เป็นไรกรรมการนั่นแหละครับแต่ก็ออกเป็นศอก
เตะเร็วเตะเร็วเดี๋ยวว่าเนี่ยมาทันเนาะ
ลูก มันเป็นอะไรขึ้นเป็นพักไปโดนเนี่ยขาก่อน ดีใจเลยทุกเรื่องเรา
อยู่คนละมุม อยู่คนละมุม คนนั่งอยู่เฉยๆว่าเองไม่โอ้ยเสีย ออกเป็นต้นแข็ง
แล้วบังแล้ว
เนี่ย และเสิร์ฟให้ล่างเล่นเดี๋ยวก็หมด
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ลูกออกครับ ลูกออกเยอะนะ 4-3นั่นแหละพี่โยกโยกแบบนั้นแหละ เอาไปแลกยังได้
เสิร์ฟโยงไป
ถือว่าเป็นคู่ที่ว่าพอเจอกัน
อืม
โอ้โห6-3แล้วนะครับ
อาจารย์ครับสองลูกนะสองลูกนะ
ไปเรื่อยๆครับจี้ไปเพราะว่าตัวนี้หมดไป ถือว่าสุดยอดทั้งสองทีมเนาะ ก็ถือว่าประกบคู่ได้ดีเพราะว่านักกีฬาจีบกันเองนะ สำหรับของคู่นี้ คือผมไม่ได้ผ่านผมนะเสียอาร์มเป็นตัวกลาง คู่นี้นะ
หลอกหยอดหลอกตัดหน้าตัดหยอดก็ได้หลอกหยอด
ใช่ครับ
อุ้ย ปาด
ต่อหน้าต่อตาเลยนะใครจะคิดแล้วว่าจะหยอด
เพราะว่ามัน
ลูกอย่างเงี้ย ไม่คิดหรอก ยกสวยขนาดนี้ต้องเตะใช่ไหม
เนาะ ต้องเตะใช่
ไม่มีใครคิดว่าจะหยอดเลย
ซัดเต็มเลยแหละ
ไม่เป็นไรเอาใหม่
เตะอาจารย์
ว่าซูซีเนี่ย <laughs> ใครแก้ให้ใครแก้ให้แทนที่เขาจะขอแก้ดิ ให้เขามาขอแก้ดิทำไมต้องแก้ให้เขาเร็วจัง <laughs> ทำไมไม่รอจังหวะหน่อย <coughs> ได้นะได้นะนิ่มๆสวยมาก เออ
จบเปิดอย่างนี้ยกไปนู่น
พี่ชับบรรยายหน่อยนิดนึง
ครับเดี๋ยวเกมมันยังไม่บีบไงต้องมีบีบช่วงท้าย
7-4นะครับ เดี๋ยวไป
สวัสดีแฟนคลับทุกท่านฮะ อยู่กับแอดมินรีชาร์ปครับเมื่อกี้เข้าห้องน้ำนะครับเหนื่อยนะฮะไปเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวนะครับ อยู่กับแอดมินรีชาร์ปครับอยู่กับคู่เอกนำรายการวันนี้ของป่าชาติครับครั้งที่4นะครับคู่ นอกจาก ตะกร้อถ้วยแล้วก็เป็นตะกร้อสายเถื่อนนะฮะยกไปจานใหม่นี่แหละครับติดเกี่ยวเจ้าเบลว่าไงท็อปยกตามนิดนึงเอ้าโอ้โหแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะเจ้าเบลนั่นแหละครับ โอ้นะครับ พี่ลินครับพี่ลินขออนุญาตนะพี่โอเคนะครับแหมคู่นี้สูสีนะครับคู่เอกนำรายการ ชิงกันนอกในนะฮะไม่ต่ำกว่า 20,000 นะครับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าแน่นอนจริงๆนะครับป่าชาติของเรานะฮะ ไม่ว่าจะนำโดยเสี่ยท็อปนะฮะเสี่ยอาร์มนะครับเสี่ยท็อปเสื้อแดงนะฮะอยู่ในสนามขณะนี้ลงเตะเองนะครับ5-7 ครับสกอร์เจ้าบ้านตามอยู่2แต้มครับ เสี่ยท็อปโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้แม่ นะครับ น้ำหนักมันขาดเกินนะฮะ ต้องบอกว่าคู่นี้ได้เสียกันนะครับ นอกในฮะเจ้ามอสก็อยู่ไม่ได้นะครับเดินไปเดินมานะครับ ใช่ก็ต้อง train นะครับ สกอร์ที่7-5เบอร์8ไปว่าไงเสียท็อปไปนิดนึงโอ้โหล้นมาเป็นแต้มหรือเปล่าจานใหม่บอกปล่อย โอ้ โห พลาดโอกาสได้แต้มฮะอาจารย์นะ แหมเบอร์8ครับอาจารย์ใหม่
สกอร์เท่าไหร่
7-5ไหม 5-7ไหม
แอดมินรีชาร์ปน่ะออกหลัง
โอ้ผู้ใดคือกินขวดเรียราดแต่ว่าโอ้บ่อยาก
5-7ครับ เจ้าบ้านยังอยู่ฮะโอ้โหนิ่งเหลือเกินฮะหมอปลายกเข้าไป โอ้ยอาจารย์ครับเตะไม่ข้ามครับลูกนี้แม้เจ้าบ้านไล่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับ6-7แล้วครับ สูสีครับคู่นี้นะครับ ชัวร์ไหม
เจ้าบ่ต้องไปเลี้ยงแฮง
ชัวร์ก็ได้
บ่ได้มีเกมเกี่ยวปานนั้น
ไม่จังหวะนี้ชัวร์
เตะขวมไปซื้อบ่มีผู้ใดเอา
จังหวะเกี่ยวชัวร์ก็ได้นะปาดก็ได้
แม่นปาดเอาก็ได้สมันก็ซักตายแล้วนั่นน่ะ
ขอให้ล้นมา
พื้นบ่ได้ซ้ำแอดมินเกมจะไปเตะแฮง
เฮ้ยพูดออกไลฟ์สดนะเนี่ย สวัสดีแฟนคลับนะครับกำระเบิดไว้ลูกใหญ่เหลือเกินฮะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านนะฮะ เป็นกำลัง ดีใจกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ โยกเข้าไป โอ้โหลูกนี้ยังอยู่ฮะผู้มาเยือนกับ โอ้โหอดีตนักเรียนไทยฮะ7-6ครับ ว่าไงพี่โอ้โหโยงหลังเลยลูกนี้เปิด เสียท็อปยกเข้ามา โอ้โหลูกนี้ ทำได้ดีครับเจ้าเบลนะฮะขึ้นเตะของเบาๆลงหน้าเลยนะครับ ต้องบอกว่าอาจารย์ใหม่แล้วก็พี่หมอปลานี่ ยืนโอ้โหเข้าไม่ถึงนะครับลูกนี้ทำได้ดีครับ6-7เสิร์ฟมาซ้ายโอ้โหนิ่งเหลือเกินยกลูกนี้โอ้โหห่างนิดนึง โอ้โห โอ้โหลูกนี้เกี่ยวแล้วครับเสียท็อปฮะ โอ้เกือบเป็นแต้มฮะ โอ้โหจังหวะที่เจ้าเบลเข้าไปแล้วก็เขี่ยไม่โดนนะครับลูกนี้นะครับ แล้วก็ยังอยู่ได้ฮะอย่างพี่หมอแล้วก็อาจารย์ใหม่ครับ คู่นี้เป็นคู่ที่สูสีมากนะฮะ7-6ครับ เกมเสิร์ฟของอาจารย์ใหม่ครับแปรเลยฮะคือแผลนี้แบบเป็นแผลที่เสิร์ฟฟรีนะ แล้วก็อาจารย์ใหม่บอกว่าเสิร์ฟฟรีไม่กินนะครับ แปรกินเลยนะครับ6-7ครับ เสิร์ฟมาพี่หมอโอ้โห ตัวยก โอ้โห นักเรียนไทยสารคามครับแม่พี่หมอโอ้โหไม่ธรรมดาครับยกนิ่งเหลือเกินนะครับ โอ้โห วัดตัวยกกับเสียท็อปเลยเจ้าบ้านนะฮะ วันนี้ นะครับ โอ้โหหยอดตรงนี้เอาอาจารย์เบลเปิดท็อปยกเบลเอ้าไม่ข้ามฮะ เอาแล้วครับหมดหรือเปล่าครับ เจ้าเบล
มันแผ่ออกไป
ใส่สกอร์ให้กับผู้มาเยือนครับสกอร์ตอนนี้
เบียร์ไม่คนแพ้มีสิทธิ์พูด
อยู่ที่8-6ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของอาจารย์ใหม่ครับอาจารย์ใหม่ร้อยท่า โอ้ยแปลกยงหลังเลย ว่าไงลูกนี้ยกอ้าว โอ้ยติดเกี่ยวมา แต้มหรือเปล่า เอาโห แม่ลูกนี้ซัดเต็มข้อรอเต็มแข้งนะครับ ถ้าล้นมาก็ลงโทษเลยครับ โอ้ทั้งสองฝั่งแหละครับถ้าล้ำมานี่ไม่เหลือนะครับ ในจังหวะนี้เด็ดขาดทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านเองก็ล้นไม่ได้นะครับ9-6ครับ ดูเกมเสริมของอาจารย์ใหม่ครับ โอ้โหเอ้าลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีเหลือเกินครับลูกนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
แม่ท็อปอาจารย์ใหม่ มาเลยครับใส่สกอร์ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ
เบียร์ พี่อยากเสิร์ฟบ้าง
เป็น 10-6แล้วครับ
มา
โอ้นะครับ
ใกล้พี่เนี่ย มึงหิวข้าวไหม
ต้องบอกว่าคู่นี้สูสีนะครับ ไหลยาวเลยครับผู้มาเยือนนะครับ10-6ครับ เสิร์ฟไปเจ้าเบลเปิดท็อปยกเบลปักเข้าให้โอ้โห
นะครับ
เอาละครับยังล็อกได้ครับเจ้าบ้านครับ
3-2ลองมีให้อยู่นะ นี่แหละ
8,000
เอาได้เล่นกันเอาได้เล่นกัน บ่ได้เล่นกัน
6-10 โอ้โหลูกออกครับลูกนี้ โอ้ถือว่าเช็คเส้นได้ดีครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับ
สี่ฝึกนี่แหละ ต่อไปเนี่ย
ไป
จะมาสี่ใส่ข่อยอย่าง32
ผมอยากลองซื้ออยากลองเล่น
จะมาผู้ที่32กับไอ้มอสไอ้ลิ้นไอ้เกียรติ
บ่หมายถึง
10-6 เอ้า แม่ เข้าช่องกลางสองลูกรวดเลยครับ
ราคาไหม
ผู้มาเยือนครับ
เอาทางนี้ต่อ
บ่หมายถึงไอ้นี่สิ2-1
เดี๋ยว
เอาก็สิสวนไหน
มันมาแบบ
ด่าเห็นชวนตลอด
เดี๋ยวพี่พูดก่อนเมียด่า เพราะเมียมันเข้ามาคอมเมนต์แล้วกอดเอ้ยกอดเอ้ย
โอ้โห ขึ้นแท่นแล้วครับ
เดี๋ยว เงิน
โอ้ไหลยาวเลยครับอาจารย์ครับลูกเสิร์ฟ
เราสมัยแล้วออกการมันเห็นที่วางออกเลยไอ้แจ๊คเราออกเองผมนี่ มันเหลี่ยมผมบอกนี่
12-6พักเก้าให้
บอกเลยนี่นะ
ว่าไงยกมาหลุนมาเป็นแต้มหรือเปล่า
ไอ้กับลิ้นนี่แหละแล้วนึกว่าไอ้กับลิ้นมันจะมา
ปิดเลย
เชื่อมเขาเนาะ
โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับ สรุปผลนะครับผู้มาเยือนอย่างพี่หมอปลาและก็อาจารย์ใหม่นะครับ ผู้เอกในรายการนะครับชนะเจ้าบ้านอย่างเสียท็อปแล้วก็ เบลไปนะครับด้วยสกอร์ 13-6 แต้มนะครับโอ้มันจริงๆนะครับผมจะขอปิดไลฟ์สดไปก่อนแล้วก็กลับมาไลฟ์สดใหม่อีกสักครู่นะครับของเจ้าฟอร์ด101นะฮะ
เป็น หมอปลากับ